ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกัน ในบรรยากาศป่าเขาครับ มาตีผึ้งเหมือนเดิมแล้วครับ ช่วงเดือน 5ก็ ล่าผึ้งขึ้นตาลครับ เมื่อวานนี้ก็ไปขึ้นตาลก็ขายได้1,000 กว่าบาทครับไม่ได้ถ่ายให้ดู ได้ซาเล้งนิดๆวันนี้ก็มาดูผึ้งอยู่ที่เขาครับ ผึ้งอยู่ปลายกิ่งครับ แล้วก็ อยู่พุ่มหนามเลยครับ งานยากครับวันนี้ ก็ขอเดินทางไปที่ต้นผึ้งกันครับ ไม่ไกลหรอกครับ เดี๋ยวไปดูผึ้งกันครับผม ดอกไม้บนเขาก็เริ่มบานเหลืองสะพรั่งแล้วครับดูครับ ก็น้ำก็น่าจะมีอยู่ครับ แต่ว่าจะเต็มดีหรือเปล่าครับ หวังว่าจะเต็มครับเพราะว่าในเขานี้ดอกไม้ ผลิบานเยอะแล้วครับ เดินไปกันต่อครับ ยังไม่ถึงครับ นี่ครับผึ้งอยู่ตรงนู้นครับ ในพุ่มครับ ตรงคันรังดำๆนะครับ เดี๋ยวไปใกล้ถ่ายให้ดูครับ ต้นครับผึ้งครับอยู่ปลายกิ่งเลยครับ รังก็ ประมาณเมตรหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ก้อนน้ำใหญ่ๆหรือเปล่าครับ รังนี้ก็อยู่ประมาณ นานแล้วก็เป็นเดือนกว่าแล้วครับ ตั้งแต่รังเล็กๆครับ ก็ อุปสรรคก็มีหนามครับเครือหนามทั้งนั้นครับนี่ครับ เป็น หนามลำคลองครับ หนามใหญ่ครับ แล้วก็เป็นพุ่มหนามข้างบนครับ ไปครับหาวิธีขึ้น เดี๋ยวผม เกลี่ยพื้นตรงนี้ก่อนครับ เพื่อป้องกันลูกไฟนะครับเพราะอยู่บนเขาครับไฟยังไหม้ไม่ได้ครับ โดนจับครับ ถ้าไฟไหม้นี่อันตรายแน่นอนครับ ขอเกลี่ยพื้นที่กันครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม ใกล้ผึ้งแล้วครับ เดี๋ยวขอจุดครบครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องดูกันครับผม ไปครับตัดผึ้งครับผม กว่าจะตั้งกล้องได้ครับ แล้วก็จะตอนไว้เหมือนเดิมครับ ก็ ขึ้นไม่ง่ายไม่ยากครับ ก็พอกลางๆ เพราะน้ำสวยอยู่ครับ แป๊บหนึ่งครับขอ ไปครับเมื่อกี้นั่งแกะเชือกแป๊บหนึ่ง เชือกมันพันกันครับ เราก็ต้องแกะออกก่อน ใช้ถุง4 นิ้วครับ ซ้อน2 ชั้นแล้วกันครับผม หนามเยอะครับ ขาดมาไหลทิ้งไม่คุ้มครับ เกสรเยอะครับแถวนี้ ผมไม่เอาเกสรนะครับตัดทิ้งครับ ก้อนน้ำไม่ใหญ่สมรังครับ ขออภัยในมุมกล้องเลยครับ ก็ หนักพอสมควรครับ ประมาณ2 กิโลกว่าๆ ครับซ้อน2ชั้นนะครับ แบ่งคอนไว้ก่อนครับ โอเคครับ ครบมันลุกครับแป๊บนึงครับ ส่วนรังก็ จะเอาแค่ชายล่างที่ขาวๆครับ แล้วก็ เหลือตรงกลางไว้ครับ ให้เขาสร้างรังอีกรอบหนึ่งครับ ไปครับเจอกันข้างล่างครับผม ก็กลับมาถึงรถแล้วครับ ลงมาแล้วก็ ยืนดูลูกไฟครับ ประมาณ5 นาที ก็ ออกมาจากป่าครับ น้ำผึ้งที่ได้ครับ นี่ครับ โอเคอยู่ครับประมาณ เกือบ3 กิโลครับ ตอนไว้ครับ นี่ครับเกือบเต็มถังเล็กเลยครับ ส่วนตัวอ่อนก็อย่างที่ผมเห็นแล้วครับ ก็ตัดมาแค่พอได้กินครับตอนไว้ครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม ก็มาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจได้ครับ มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ด้วยครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปตลอดก็ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับเอาไว้เจอกันแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปหาน้าครับแล้วก็ จะหามิ้มย้อนลงไปเรื่อยๆครับ เขาสั่งมิ้มครับพรุ่งนี้หลายลังอยู่ครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม ลังขาวๆจั๊วๆครับ